สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ เพื่อนๆที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึง 20 มิถุนายนนะคะ การแบ่งราศีจะเป็นไปตามแบบ ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะรับชมแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรืออ้างอิงตามลัคนาราศีนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานการเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนก่อนนะคะ 7 ใบค่ะ ชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ว้าว ใบแรกของคุณ Queen of Wheels มาเลยนะคะ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ แล้วคุณก็อาจจะมีในเรื่องของการบริหารการจัดการการเงินได้ดีมากขึ้นนะคะ มีในเรื่องของการวางแผนนะคะ มีในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ โอ้ แล้วเรียกได้ว่าคุณเนี่ย ใช้จ่ายการเงินนะคะคล่องตัว แล้วก็เรียกได้ว่าตัวคุณนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการหาเงินมากๆเลยนะคะ โอ้ Nine of Wands ค่ะ โอ้โห Nine of Wheels The Tower ค่ะ Three of Wands นะคะ Two of Wheels นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Ten of Cups นะคะ ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะ การเงินของคุณดีมากนะคะ โดดเด่นมากเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยมันมีในเรื่องของความท้อใจนะคะ ในเรื่องของการที่ว่าคุณน่ะมีความไม่แน่ใจนะคะ ในเรื่องของการที่ว่าคุณจะสามารถทำในสิ่งที่คุณโฟกัสได้สำเร็จจริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของการที่ว่าใช้ในเรื่องของการคิดทบทวนนะคะ บริหารจัดการนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะ อาจจะมีในเรื่องของการเงินที่จะต้องชะลอในเรื่องของการลงทุนไว้บ้างนะคะ เรียกว่ามีเรื่องของการที่ว่า ลงทุนเบื้องต้นด้วยการใช้ตัวเงินที่ค่อนข้างจะเล็กน้อยลงไปก่อนจะดีกว่านะคะ แล้วดูสถานการณ์เนาะ ไพ่ The Tower เข้ามานะคะ เตยคิดว่าในช่วงของเดือน พฤศจิกายนเนี่ยคุณน่าจะมีในเรื่องของการที่ว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันมากๆเลยนะคะ อาจจะมีอะไรนะคะที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะคะ ตรงนี้นะคะอยากให้ระวังนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการหมุนเงินก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลงทุนด้วยตัวเลขค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เงินเย็นจริงๆนะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ยังมีในส่วนอื่นที่คุณจะต้องใช้จ่ายออกไปอยู่นะคะ นะในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ในเรื่องของ ไฟฟ้านะคะ ในเรื่องของประกันรถยนต์ตรงนี้นะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ ซื้อประกันอัคคีภัย ประกันสุขภาพนะคะ ประกันอุบัติเหตุไว้นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาวะอารมณ์ด้วยก็ได้ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าคุณมีในเรื่องของความไม่แน่ใจลังเลใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ระวังว่าถ้าไม่ได้พูดคุยสื่อสารกันออกมานะคะ ระหว่างเพื่อนร่วมงานนะคะ เก็บปัญหาเอาไว้เป็นส่วนตัวอยู่คนเดียวอาจจะเครียดแล้วก็ระเบิดออกมาตุ้มเดียวก็ได้นะคะ ทีนี้จะพังนะ ส่วนในเรื่องของการที่ว่าติดต่อสื่อสารค้าขายระหว่างประเทศนะคะ ระหว่างพื้นที่นะ จริงๆยังเป็นไปได้ค่อนข้างดีนะคะ คุณอาจจะต้องเตรียมรับมือกับอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างคาดไม่ถึงด้วยนะคะ เช่นช่องทางการค้าขายนะคะ จากที่เคยทำอยู่นะคะ ในเรื่องของการที่มีหน้าร้านอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการขายมาเป็นอะไรที่เน้นการขนส่งระหว่างพื้นที่ระหว่างประเทศ แล้วก็ไปในช่องทางของการทำออนไลน์มากขึ้นนะคะ หา partner เสริมก็ได้นะคะ หาพันธมิตรทางธุรกิจเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็จะดีมากนะคะ สิ่งเดิมๆนะคะ ถ้ายังทำเหมือนเก่านะคะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้ก็เตรียมพร้อมรับมือไว้แต่เนิ่นๆจะดีที่สุดนะคะ มีแผน B แผน C เอาไว้นะคะ ขอ1ใบนะคะ จากไพ่จุดเทียนนะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ ขอ1ใบนะคะ การงานการเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หมายเลข 76 นะคะ เป็นนักกีฬานะคะ หมายเลข 9 นะคะ โดนใบแดงนะคะ <laughs> ที่ต้องระวังนะคะ อย่างที่เตือนไปนะ ที่เป็นไพ่ The Tower นะคะ เตยมีความรู้สึกว่าในเรื่องของใบแดงเนี่ย ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเล่นกีฬานะคะ ที่ใช้อารมณ์มากจนเกินไป ทำผิดกฎ เล่นผิดกติกานะคะ เล่น ใต้โต๊ะอะไรแบบนี้นะคะ ต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจสีเทาๆอะไรแบบนี้อยู่นะคะ มีในเรื่องของ อย่างที่ว่านะ <laughs> ก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ เบาได้เบานะคะ เพราะว่าดูแล้วอาจจะถูกจับได้ก็ได้ แล้วอาจจะเกิดความเสียหายกับธุรกิจการงานของคุณนะคะ ในเรื่องของการใช้อารมณ์ก็เช่นกันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ นี่ต้องระวังนะคะ ขอไพ่จาก Moonology กันบ้างนะคะ Moonology นะคะ 1 ใบ ให้กับเรื่องของการงานการเงินนะคะ ของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2564 Nothing will come of this situation นะคะ สถานการณ์นะคะ ตรงนี้นะคะ เตยมองว่าต้องปล่อยไหลๆ โฟลว์ไปก่อนนะคะ เล่นตามน้ำ เล่นตามกฎตามกติกาไปก่อนนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ อาจจะเป็นอะไรที่คุณจะต้องใช้สติปัญญานะคะ รวบรวมสตินะคะ ให้นิ่งที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะโดนรังแกนะคะ ไม่ว่าคุณจะโดนโกง โดนหักหลังนะคะ โดนเอาเปรียบอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้นิ่งๆอย่างมีสตินะคะ เราให้เวลาเป็นตัวช่วยนะคะ แล้วทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันจะ turn out ออกมา ให้คุณได้รู้เองว่าคุณควรจะแก้ไขอย่างไร แต่ถ้าคุณกระทำอะไรไปในช่วงนี้เนี่ย ด้วยตัวของคุณเองเตยไม่แนะนำนะคะ เพราะผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างจะอันตรายทีเดียวนะคะ อย่างไพ่ที่เราหยิบออกมานะคะ อย่างที่เตือนไปนะ อย่างไรก็แล้วแต่บทสรุปของคุณนะคะ Ten of Cups นะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะควบคุมสติอารมณ์ไม่ค่อยได้นะคะ คือเตยมองว่าในเรื่องของปัญหาส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยมันหนักเบาไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีการรับมือค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจงออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็ขอให้มีสติที่สุดละกัน อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ มีคนที่รักและเป็นห่วงคุณให้กำลังใจคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ครอบครัวคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงนะคะ อย่าลืมถามหากำลังใจจากเขานะคะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าเนาะ ขอไพ่นะคะ 10 ใบให้กับคนโสดชาวราศีเมถุนมิถุนนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ ความรักความสัมพันธ์คนโสดราศีมิถุนเป็นอย่างไร 5 6 7 8 9 10 โอเค ใบแรกของคุณ Judgment ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนมิถุนเนี่ย น่าจะ ค่อนข้างจะชัดเจนตรงไปตรงมาเลยแหละนะ คุณน่าจะมีประสบการณ์อะไรที่มันค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเสียใจผิดหวังอะไรบางอย่างนะคะ โดนกระทำมาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ตัวคุณจะค่อนข้างที่จะเคลียร์ปัญหาให้รวดเร็วที่สุดนะคะ อะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าแบบคุณถูกเอาเปรียบนะคะ ถ้ามันมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะพูดคุณจะเคลียร์ให้ถูกที่ถูกทางเลยนะคะ ชัดเจนนะคะ นี่ไง Ace of Wands ก็มานะคะ โอ้ Queen of Swords ก็มานะคะ โอ้ Eight of Swords มาค่ะ King of Swords ก็มา โอเค Knight of Cups มาแล้ว Six of Wheels โอเค เตยรู้แล้วว่าเพราะอะไรนะคะ The Lovers นะคะ The Fool ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Ten of Wheels นะคะ ที่ผ่านมาคุณใจดีมาก <laughs> ใจดีมีเมตตาสุดๆนะคะ เอื้ออารี เอื้ออาทรมากๆเลยนะคะ เห็นใครเดือดร้อน เห็นใครโซซัดโซเซมานะคะ รับเลี้ยงไว้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงูพิษหรืองูไม่มีพิษก็เลี้ยงไว้หมดเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ ใจบุญสุนทานนะคะ ใจดีมากเกินไปนิดหนึ่งนะคะ ก็เลยเกิดปัญหานะคะ จะบอกว่า คนอื่นทำร้ายคุณไหม เตยมองว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่าคนอื่นน่ะ อาจจะทำอะไรคุณไม่ได้มาก อย่างมากก็อาจจะแค่ขอความช่วยเหลืออะไรเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นเรื่องการเงินบ้างก็ได้ แต่คุณก็ให้ในจุดที่คุณให้ได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่เตยมองว่ามันอาจจะสะสมกันมาระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วนะคะ มันก็เลยมีในเรื่องของภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างจะตึงเครียดนะคะ แล้วคุณมีเกราะป้องกันตัวเองเอาไว้หนามากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าโดนใครกระทำอีกทีนึงคือคุณไม่ยอมแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้ชัดเจนมากๆนะคะ มีเรื่องของการกระทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่แบบมันไม่ใช่แค่คำพูดแล้วอะมันเป็นเรื่องของการที่ว่าคุณตั้งธงไว้เลยว่า ถ้าใครสักคนหนึ่งเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้ว ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้นะคะ หรือทำอะไรที่คลุมเครือนะคะ หรือถ้าไม่ใช่ก็จะไม่เอาเลยนะคะ คุณไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินคุณน่าจะดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะคุณเจอมาเยอะแล้วนะคะ Eight of Swords ค่ะ คุณเจอมาเยอะมากจริงๆนะคะ เจอกับความสัมพันธ์ที่มันแบบไปไปกลับๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่มีทางออก ความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้เห็นค่าคุณนะคะ หรือมีกัน 2-3 คนแบบนี้ให้ความชัดเจนไม่ได้ เพราะว่ามีทางรักทางเลือกเข้ามานะคะ คุณอาจจะดีลกับราศีเมถุนด้วยกันเองนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของชาวธาตุลมนะคะ เมถุน กุมเมถุนตุลด้วยนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ เตยคิดว่า <laughs> ราศีเมถุนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ คนโสด คุณก็ยังไม่หยุดนะคะ ยังคงสตรองต่อไปนะคะ แต่ว่าก็เบาลงแล้วแหละนะ จาก King of Swords นะคะ คุณก็จะเบาลงเป็น Queen of Swords แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็อาจจะเหลือปัญหาเล็กๆน้อยๆส่วนตัวนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ความเครียดเล็กๆน้อยๆอยู่บ้าง แล้วก็ระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพไปบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ตามดูแลน่าจะมีในเรื่องของการท่องเที่ยวเดินทางพักผ่อนหย่อนใจเข้ามา ก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะ มีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ อาจจะมีใครบางคนเข้ามานะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ The Fool นะ อย่างไรก็ตามคนคนนี้นะคะ เขาจะมาหยิบยื่นในเรื่องของความสุขความสดใสให้คุณนะคะ ถ้าจะมองกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย เตยมองว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะชัดเจนกันในอนาคต Ten of Wheels นะคะ แต่ทีนี้ต้องระวังด้วยว่า เขาอะพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณมากแค่ไหนนะคะ ขอให้เป็นไปในแบบที่ว่าเป็นเพื่อนกันก่อนดีกว่านะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่ทั้งคุณและเขาจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันมาก่อนนะคะ เป็นปัญหาที่คาราคาซังนะคะ อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนกันมาทั้งคู่นะคะ แล้วบาดแผลตรงนี้มันก็อาจจะยังแบบว่าไม่ได้ถูกเยียวยาแบบ 100% นะคะ ทีนี้เนี่ยขอให้เป็นไปแบบเรื่อยๆช้าๆนะคะ ตามสไตล์ของ Knight of Cups จะดีกว่านะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ เตยคิดว่าคุณจะมีความสุขมากๆนะคะ จากเมื่อกี้นี้ที่เราดูในเรื่องของการงานการเงินนะคะ Ten of Cups เข้ามาเนี่ยคุณมีความสุขนะคะ แล้ว Ten of Pentacles นะคะ Ten of Wheels นะ เข้ามาเป็นบทสรุปของในเรื่องของความรักด้วย เตยมองว่านะคะ การเงินของคุณจะดีมากนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆในเรื่องของการเงินละหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เตยคิดว่าให้เวลาเป็นคำตอบแล้วคุณน่ะจะรู้เองว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ มีโอกาสมากๆเลยที่จะสานสัมพันธ์กันไปในได้ถึงวันข้างหน้าที่มันมั่นคงชัดเจนต่อกันนะคะ แต่เงินปังนะคะ <laughs> เมถุนนะไม่ต้องห่วงนะคะ ยังไงการเงินเราดีนะ ขอไพ่หนึ่งใบจาก Romance Angel กันนะคะ Romance Angel 1 ใบให้กับชาวราศีเมถุนมิถุนนะคะ โอ้ Past life relationship ค่ะ You have known each other before นะคะ <laughs> มากๆเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลยนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ ถ้าใครเชื่อนะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ว่าคุณทั้งคู่อาจจะเคยทำความรู้จัก เคยได้รู้จักกันมาในชาติก่อนๆแล้วนะคะ พอได้เจอได้พบกันในครั้งนี้ ในเดือนของพฤศจิกาเนี่ยนะคะ เตยมีความรู้สึกว่าคุณทั้งคู่จะดึงดูดกันมากๆเลยจากรูปนะคะ มีความดึงดูดกันนะคะ มากๆเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าอุ๊ย รู้สึกกลับไปเป็นเด็ก รู้สึกแบบสดใสอีกครั้งหนึ่ง เหมือนรู้จักกันมานาน รู้สึกคุ้นเคย เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน Ten of Wheels ใบนี้นะคะ เมถุนนะคะ อาจจะไม่โสดแล้วก็ได้นะจ๊ะ ไหนขอดูหน่อยนะคะ จาก Angel Answer นะคะ ขอ1ใบนะคะ ให้กับคนโสดชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนพฤศจิกายน Wait รอนิดนึงนะจ๊ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ให้เวลาเป็นคำตอบอย่างที่บอกนะคะ ถึงแม้ว่าเตยจะบอกว่าคุณทั้งคู่มีโอกาสนะคะ ที่จะเคยพบเคยเจอกันมาก่อนในตั้งแต่อดีตชาตินะคะ แต่ว่า มันไม่จำเป็นไงนะ ที่จะต้องไปเดินไปบอกเขาว่า เธอกับฉันนะเป็นคู่กันตั้งแต่ชาติที่แล้วนะ อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเขาตกใจนะคะ ใจเย็นนะคะ เดินแรงแกงหกนะคะ เมถุนนะ เบาๆนะจ๊ะ รอได้รอนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ให้เวลาเป็นคำตอบนะ สำหรับความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ โอเค ก็น่าจะครบถ้วนแล้วเนาะ สำหรับคนโสดนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ เตยฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะ แล้วก็ฝากช่องทางใหม่ในการติดตามนะคะ TikTok นะคะ เรามาต่อกันที่เรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ขอไพ่10ใบให้กับความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ ชาวราศีเมถุนมิถุนนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2564 10 ใบนะคะ มาค่ะ ใบแรกของคุณค่ะ Two of Wheels นะคะโอ้ช่วงนี้น่าจะเหนื่อยประคับประคองนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณเจออยู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปๆกลับๆนะคะ วนเวียนเดี๋ยวงอนเดี๋ยวง้อกันนะคะ เดี๋ยว on เดี๋ยว off นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของปัญหาส่วนตัวทางด้านการเงินด้วยก็ได้นะคะ ช่วงนี้ ใช้ความประคับประคองสุดฤทธิ์นะคะ Three of Wheels เข้ามานะคะ โอ้ Knight of Swords ค่ะ Ten of Cups Page of Cups Judgment ค่ะ Eight of Swords นะคะ โอ้ Ace of Wands The Sun ค่ะ ปิดท้ายด้วย Knight of Cups คล้ายๆกันกับ คนโสดเลยนะคะสำหรับคนมีคู่ชาวมิถุนนะที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์นะคะที่มีนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตนะคะ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะ มันมีในเรื่องของปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ค่อนข้างจะทำให้มันไม่ประสบความสำเร็จนะคะอาจจะเจอความรักที่มันไม่ชัดเจน มีปมในอดีต มีปมในจิตใจนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ ครอบครัวนะคะ ตั้งแต่สมัยวัยเด็กก็ได้นะคะ ที่มันสะสมกันมาและทำให้ความสัมพันธ์ที่ได้เรียนรู้ได้รู้จักกันมาเนี่ยมันมีปัญหานะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้ต่อกันอยู่นะ ยังมีในเรื่องของการพูดคุยกันมาเรื่อยๆนะคะ อาจจะมาหายๆกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกนะ แต่เตยคิดว่ามันก็มีความรักและความรู้สึกดีๆ ต้องการกันและกันอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้คุณน่ะมีในเรื่องของการที่ว่าอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเงินนะคะ มีการคิดในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจนะคะ การเดินทาง การขยับขยายนะคะ ต่อยอดชีวิตให้มั่นคงมากขึ้นนะคะ ถ้าไกลกันด้วยระยะทางก็อาจจะมีในเรื่องของการวางแผนที่จะไปพบไปเจอกันก็ได้นะคะ คนคนนี้เขารักคุณนะคะ เขามีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณมากๆเลยนะคะ รู้สึกถึงความเป็นครอบครัวนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเขาเหมือนเขาตัดสินใจแล้วนะคะ Ace of Wands นะเขาตัดสินใจแล้วที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเคยมีความสัมพันธ์ที่ เคยเป็นครอบครัวกับอะไรกับใครมานะคะเตยมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะ ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างกับในอดีตของเขาแล้วนะคะ ให้มันชัดเจนมั่นคงขึ้น เพื่อที่จะมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ Ten of Cups เขารู้สึกดีกับคุณมากนะคะ แต่คุณเนี่ยค่อนข้างจะสับสนลังเลนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้พูดคุยสื่อสารกับคุณอย่างชัดเจนก็ได้ หรือในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะมีในเรื่องของ ความห่างไกลกันในเรื่องของระยะทางมันเลยไม่สามารถที่จะแน่ใจว่าควรจะพูดออกไปดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะเมถุนเตยคิดว่าตัวคุณเนี่ยเริ่มที่จะอยากไฟให้กับตัวเองแล้วนะคะจะมีการพูดคุยส่งข่าวกันนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะจะมีการพูดคุยแน่ๆนะคะ ตัวคุณเนี่ยเหมือนต้องการที่จะ หาความชัดเจนให้กับความสัมพันธ์นี้แล้วอยากได้ความยุติธรรมนะคะทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะประมาณนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีปัญหาอะไรอยู่ก็ตามนะคะจะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันจะเป็นในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือเขายังเคลียร์คนเก่าไม่ได้นะคะหรือจะเป็นเรื่องของอุปสรรคอะไรใดๆการเงินการงานคุณพร้อมที่จะสู้นะคะมีการเป่าประกาศชัดเจนเลยว่าฉันจะสู้เธอจะเอาอย่างไรประมาณนี้นะคะแล้วความสัมพันธ์นี้นะเตยคิดว่าคุณทั้งคู่น่าจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ไพ่ที่เป็นการเดินทางมาเยอะมากนะคะ Knight นะคะ นี่ก็เป็น The Sun นะคะมีม้านะแล้วก็บทสรุปเป็น Knight of Cups นะคะน่าจะมีในเรื่องของการวางแผนมาพบมาเจอกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับคนที่คลุมเครือกันอยู่นะคะหรือรักกันดีแต่ห่างไกลกันด้วยระยะทางนะคะจะมีในเรื่องของการ มาพบเจอเดินทางมาเจอกันนะคะไพ่ค่อนข้างน่ารักมากทีเดียวนะคะ The Sun นะคะแล้วก็ Knight of Cups นะคะเนี่ยเป็นม้า2ตัวนะคะที่หันหน้ามาเจอกันพอดีเลยนะคะโอ้คิดถึงกันนะแล้วก็อาจจะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันในการไปท่องเที่ยวเดินทางอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเพราะว่ายังไงเดือนหน้าก็เปิดประเทศแล้วเนอะดีจังเลยนะคะ ขอ1ใบนะคะจาก Romance Angel นะคะให้กับคนมีคู่ชาวราศีเมถุนมิถุนนะคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ อุ้ย ขอ1ใบค่ะออกมาประมาณ10ใบได้เลยนะคะ มาจ้ะ1ใบจ้ะ โอ้ attraction ค่ะ you attract romantic love by enjoying this moment fully อุ้ยหวานแหววมากนะคะคือไพ่เนี่ยอยากจะบอกคุณว่าถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีในเรื่องของระยะทางการรอคอยนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ย enjoy moment รอบข้างนะคะอย่างผู้หญิงในรูปนี้นะคะที่เขาชื่นชมกลิ่นหอมของดอกไม้ข้างทางนะคะแบบนี้นะคะรอแบบไม่ทรมานใจรอแบบไม่ทุกข์ทรมานกันทั้งคู่นะคะรอแบบหาอะไรทำไปพลางๆอ่ะเติมเต็มตัวเองให้ได้แบบนี้นะคะอาจจะ ไปดูแลในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมผิวพรรณไปสปาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะวางแผนการท่องเที่ยวการเดินทางไว้ก่อนล่วงหน้าเลยก็ได้นะคะ เอาจิตนำไปก่อนนะคะ อ่ะ เรามาดูกันที่ส่วนของ Angel Answer กันบ้างนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ อุ้ย มาเร็วมาก แล้วก็หล่นไปแล้วด้วยนะคะ นี่ไง เห็นไหม เหมือนที่บอกไปเลย improving health นะคะ คุณใช้เวลาตรงนี้ในการดูแลตัวเองก่อนได้เลยนะจ๊ะ ฟิตร่างกายไว้ให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวพอเขามานะคะ จะได้เต็มที่นะคะ จะได้แบบเจอหน้ากัน แล้วก็ ใช้เวลาดีๆร่วมกันได้เลยนะคะ <laughs> นะ ดูแลในเรื่องของโภชนาการนะคะ ดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพร่างกายออกกำลังกายนะคะ โยคะอะไรอย่างนี้ก็ได้นั่งสมาธินะคะ มีในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ ในเรื่องของการดูแลตัวเองในเรื่องของจิตใจนะคะ ภาวะความเครียดอะไรละทิ้งไปให้หมด เพื่อเตรียมตัวนะคะ ต้อนรับเขาค่ะ Welcome to Thailand อะไรแบบนี้นะจ๊ะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะ โอเคค่ะ อ๋อสำหรับใครที่ไม่ได้มีในเรื่องของระยะทางนะคะเตยคิดว่ายังไงความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไปได้ต่อ ถึงแม้จะมีสะดุดกันในเรื่องของ การง้อการงอนนะคะ เรื่องของฐานะทางการเงินบ้างนะคะ แต่เตยคิดว่าเดี๋ยวช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณทั้งคู่เนี่ยจะได้มีการใช้เวลาดีๆร่วมกัน อาจจะไปผ่อนคลายไปเที่ยวไปรีแลกซ์เปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นผลดีกับความสัมพันธ์คุณมากๆเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์นะคะ Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจกับเตด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางการติดตามใหม่นะคะ TikTok นะคะ เจอกันนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ